สรุป สามสิบ ข้อสำคัญ ศาสตร์แห่งความสำเร็จสูงสุด Maximum Achievement Brian Tracy ข้อ หนึ่ง ทำให้ชีวิตของคุณเป็นสิ่งประดิษฐ์ชิ้นเอก ความสำเร็จสำหรับคุณเนี่ยมันคืออะไร จงตัดสินใจให้แน่ชัดว่าหน้าตาชีวิตของคุณเนี่ยมันจะเป็นแบบไหน หากคุณเนี่ยสร้างมันขึ้นมาได้ ให้คุณเริ่มตามนี้เลย ใช้การคิดแบบเริ่มจากศูนย์ จินตนาการว่าถ้าคุณสามารถย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นของทุกสถานการณ์ในชีวิต แล้วเริ่มต้นใหม่ ทำเหมือนกับว่าเอามือจับภาพชีวิตของคุณเป็นช่วงๆ และมองไปที่ส่วนต่างๆ ของชีวิตและความสัมพันธ์ ให้คุณถามคำถามกับตัวเองว่า ถ้าฉันต้องตัดสินใจใหม่ในวันนี้ในเรื่องนี้ รู้อย่างที่ฉันรู้อยู่ตอนนี้ ฉันจะทำอะไร อย่ายอมอ่อนข้อให้กับตัวเองเลยเด็ดขาดครับ ให้ซื่อสัตย์กับตัวเอง จงกำหนดสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ สถานการณ์ใดที่คุณต้องการให้ระบุออกมาว่าคุณต้องการอะไรที่แท้จริงกันแน่ คุณจะต้องปลดปล่อยพลังที่อยู่ภายในตัวคุณออกมา ด้วยการมองเห็นชีวิตคุณอย่างสมบูรณ์ งานแรกของคุณก็คือ สร้างต้นแบบภาพร่างที่ชัดเจนของสิ่งที่คุณอยากจะไป ภาพมันมีหน้าตาอย่างไร ข้อที่หนึ่ง ด้านความสงบสุขทางจิตใจมันเป็นอย่างไรครับ ข้อสอง สุขภาพที่คุณต้องการมีมันเป็นอย่างไร ข้อสาม สายสัมพันธ์ของคุณเนี่ยหรือว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นอย่างไร ข้อสี่ การเงินของคุณเนี่ยมันเป็นอย่างไร ข้อห้า เป้าหมายและสิ่งดีเลิศที่ทรงคุณค่าสำหรับคุณเนี่ยมันคืออะไร ข้อหก การรู้จักตนเองและการตระหนักรู้ถึงตัวตนมันเป็นอย่างไร เมื่อคุณสำเร็จแล้ว ข้อเจ็ด ความสมปรารถนาส่วนตัว ความรู้สึกที่คุณเนี่ยต้องการในเรื่องของความปรารถนาต่างๆ เช่น การใช้ชีวิต การเป็นจริงกับตัวตนของตัวเอง การมีความสุขของคุณมันเป็นหน้าตาอย่างไร ถ้าเกิดว่าคุณเริ่มต้นจากการที่ระบุว่าคุณต้องการอะไรในเจ็ดข้อนี้ คุณได้เริ่มต้นกระบวนการแห่งความสำเร็จแล้ว อย่าเพิ่งสนใจว่าคุณจะใช้วิธีการใดไปถึงมัน แต่ให้สนใจว่าวันนี้คุณพุ่งความสนใจไปที่การสร้างภาพอนาคตที่สมบูรณ์หรือยัง ข้อสอง ให้คุณทำทุกสิ่งที่คุณทำได้กับสิ่งที่คุณมี ณ จุดที่คุณยืนอยู่ นั่นหมายความว่าให้คุณก่ออิฐทีละก้อน ก็คือความสำเร็จทีละนิดทีละนิด ให้คุณเริ่มสะสมความสำเร็จตั้งแต่วันนี้ ไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นด้านสุขภาพ ความมั่งคั่ง การงานหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณจะดำเนินการตามเจ็ดขั้นตอนดังนี้ ซึ่งเจ็ดข้อนี้จะทำให้คุณเป็นเจ้านายแห่งจิตใจ กฎข้อที่หนึ่ง กฎแห่งการควบคุม กล่าวไว้ว่าความรู้สึกของคุณเนี่ยยิ่งรู้สึกบวกเท่าไหร่ เกี่ยวกับตัวเองในระดับที่คุณรู้สึก คุณจะสามารถควบคุมชีวิตตัวเองตามสิ่งที่คุณรู้สึก ถ้าคุณรู้สึกลบ คุณก็จะได้สิ่งที่เป็นลบ ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกบวก คุณก็จะได้สิ่งที่เป็นบวก เพราะฉะนั้นเนี่ยจงควบคุมศูนย์การควบคุมของคุณซะ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยต้องการดึงดูดสถานการณ์ดีๆให้คุณรู้สึกดีกับตัวคุณซะก่อน รู้สึกดีกับทุกเรื่อง ลักษณะที่คุณคิดเกี่ยวกับสถานการณ์จะส่งผลต่อสิ่งที่คุณรู้สึก และความรู้สึกของคุณจะส่งผลต่อพฤติกรรมของคุณ คุณสามารถมีศูนย์การควบคุมได้ทั้งจากภายในและภายนอก คุณสามารถรู้สึกว่าคุณเป็นเจ้านายของทุกอย่างได้ เพียงแค่คุณเนี่ยรู้สึกถูกควบคุมโดยวินัยของตัวเอง การรับผิดชอบของตัวเอง เท่านี้คุณก็จะควบคุมความคิดคุณได้ ข้อสอง กฎแห่งต้นเหตุและก็ผลกระทบ กฎแห่งต้นเหตุและผลกระทบกล่าวว่าสำหรับผลกระทบแต่ละอย่างที่เกิดขึ้นย่อมมาจากสาเหตุเฉพาะอย่างหนึ่ง มันมีความสำคัญว่ากฎเหล็กแห่งจักรวาล ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมันมีเหตุผลอยู่เสมอ ไม่ว่าคุณจะรู้ว่ามันคืออะไรก็ตาม ไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นหรืออย่างไรก็ตาม แต่เราเนี่ยอาศัยอยู่ในจักรวาลที่ถูกควบคุม ด้วยกฎที่มีระบบระเบียบอย่างเข้มงวด ความเข้าใจเช่นนี้ก็คือ ศูนย์กลางของกฎหรือหลักการอื่นๆ กฎแห่งเหตุและผลกล่าวว่า มีสาเหตุแห่งความสำเร็จเฉพาะ และมีสาเหตุเฉพาะแห่งความสำเร็จเช่นกัน มีสาเหตุของสุขภาพที่ดี และมีสาเหตุของความเจ็บป่วยไข้ มีสาเหตุของความสุข แล้วก็สาเหตุของความทุกข์ ทุกเรื่องในชีวิตมันมีสาเหตุทั้งนั้น ข้อสาม กฎแห่งความเชื่อ กล่าวไว้ว่า ไม่ว่าอะไรที่คุณเชื่อด้วยความรู้สึก มันจะกลายเป็นจริงเสมอ ยิ่งคุณเชื่ออย่างเข้มข้น ทุกอย่างก็จะเป็นจริงอย่างเข้มข้น ข้อสี่ กฎแห่งความคาดหวัง กล่าวไว้ว่า ไม่ว่าอะไรที่คุณคาดหวังอย่างมั่นใจ ว่ามันจะเกิดขึ้น มันก็จะกลายเป็นจริงตามคำทำนายนั้น ถ้าจะพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ สิ่งที่คุณได้รับเนี่ยอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการในชีวิตก็ได้ แต่เป็นสิ่งที่คุณคาดหวังว่าจะได้รับต่างหาก ความคาดหวังของคุณเนี่ยจะเป็นแรงอิทธิพลอันทรงพลังที่มองไม่เห็น และมันรวมตัวกันขึ้นมา และแรงนี้เป็นต้นเหตุให้ผู้คนแสดงพฤติกรรมต่างๆ ทำให้สถานการณ์ต่างๆเนี่ยเป็นไปที่คาดการไว้ ข้อห้า กฎแห่งการดึงดูด ถ้าเกิดว่าคุณคิดอะไร คุณก็จะดึงดูดสิ่งนั้น ถ้าคุณรู้สึกอะไร คุณก็จะดึงดูดสิ่งนั้น สิ่งที่เหมือนกันจะดึงดูดกันและกันเข้ามา นกแบบเดียวกันย่อมบินไปกับฝูงเดียวกัน ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตที่คุณดึงดูดมา เป็นเพราะว่าตัวคุณนั้นเป็นต้นเหตุในการดึงดูดต่างๆ ถ้าคุณหว่านเมล็ดความคิด คุณจะได้เก็บเกี่ยวความคิด ถ้าเกิดว่าคุณหว่านเมล็ดการกระทำ คุณจะได้เก็บเกี่ยวนิสัย ถ้าคุณหว่านเมล็ดนิสัย คุณจะได้เก็บเกี่ยวคุณสมบัติ ถ้าคุณหว่านเมล็ดคุณสมบัติ คุณจะได้เก็บเกี่ยวชะตาชีวิตของคุณ ข้อหก กฎแห่งความสอดคล้อง ทุกอย่างที่อยู่ในใจเช่นไร ก็เกิดขึ้นภายนอกเช่นนั้น ทุกอย่างในโลกภายนอก จะสะท้อนโลกภายในของคุณ กฎนี้ทำให้เข้าใจชัดเจนว่า คุณสามารถบอกได้ว่า อะไรกำลังเกิดขึ้นภายในใจคุณ ด้วยการมองไปยังสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นรอบตัวคุณ เพราะฉะนั้นผลที่คุณได้รับในวันนี้มาจากข้างในตัวคุณ ข้อเจ็ด กฎแห่งความเท่าเทียมเชิงจิต นัยสำคัญมีอยู่ว่า ความคิดเนี่ยก่อให้เกิดเป็นวัตถุด้วยตัวมันเอง ความคิดของคุณนั้น หากคุณจินตนาการออกมาเป็นภาพ ให้เห็นอย่างชัดเจนแล้วก็ทำซ้ำๆ แล้วกระตุ้นด้วยอารมณ์อีกขั้นหนึ่ง มันจะกลายมาเป็นความจริงขึ้นมา เกือบทุกสิ่งที่คุณมีในชีวิตถูกสร้างขึ้นจากความคิดของคุณเอง ไม่ว่าจะเป็นดีหรือว่าเลวก็ตาม ข้อ สาม จงตั้งโปรแกรมหลักให้กับชีวิตของคุณด้วยการตั้งความคิดสมัย ทุกอย่างที่คุณเป็น ทุกอย่างที่คุณมี มันเป็นอิทธิพลมาจากความคิดของคุณ ถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลงชีวิต คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงความคิดของคุณ คุณจะต้องเริ่มที่จะเข้าใจว่าเมื่อก่อนคุณคิดอะไร และณปัจจุบันคุณคิดอะไร จงทบทวนดูว่าอะไรบ้างที่นำคุณมาอยู่ในปัจจุบันนี้ นั่นคือความคิด ความเชื่อของคุณจะส่งผลถึงความเป็นจริงของคุณ นั่นเพราะว่าคุณเห็นโลกผ่านตัวกรองที่ลำเอียง ซึ่งอาจจะเกิดจากความเชื่อในอดีต แนวความคิดเกี่ยวกับตัวเองของคุณเนี่ย มันจะเป็นอะไรก็ตาม แต่มันจะสร้างพฤติกรรมของคุณให้สอดคล้องกับสิ่งที่คุณได้รับ กล่าวอีกอย่างหนึ่งก็คือ คุณอยู่ณจุดที่คุณอยู่ในปัจจุบัน และเป็นอย่างที่คุณเป็นอยู่ มันมาจากสิ่งที่คุณเชื่อแล้วว่าคุณเป็นแบบนี้ได้ ไม่ว่าคุณจะรวยหรือจน สุขหรือทุกข์ อ้วนหรือผอม คุณก็เชื่อว่ามันเป็นแบบนี้ลึกๆ หากคุณเปลี่ยนความเชื่อของคุณในด้านใดด้านหนึ่ง คุณก็จะเริ่มเปลี่ยนวิถีชีวิตด้านนั้นทันที ความคาดหวังของคุณ ทัศนคติของคุณ พฤติกรรมของคุณ และผลลัพธ์ของคุณจะเปลี่ยนไปหมด โลกภายนอกของคุณ มันคือสิ่งแสดงออกมาของโลกภายในของคุณ และมันจะไม่สามารถเป็นอื่นได้ คุณไม่ใช่สิ่งที่คุณคิดว่าคุณเป็น แต่ด้วยสิ่งที่คุณคิดคุณจึงเป็น เราแต่ละคนเนี่ยถูกโปรแกรมให้เดิน พูดคุย คิดแตกต่างกัน เพราะว่าทุกอย่างมาจากแนวความคิดเกี่ยวกับตัวคนเอง มาจากไอเดียในอดีต มาจากประสบการณ์ทั้งหมด เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้แล้วว่าเราเนี่ยมีพฤติกรรมบางอย่างมาจากอดีต เราก็ลองถามตัวเองว่าแล้วอะไรนำพาฉันมา แล้วอะไรล่ะที่ฉันอยากจะเปลี่ยนและไปเป็นสิ่งใหม่ ให้คนระบุมันออกมานะครับ หากคุณเนี่ยหาเงินได้จำนวนหนึ่ง แต่ว่ามันหาเงินได้ต่ำกว่าระดับแนวความคิดที่คุณมีต่อรายได้ สุดท้ายคุณก็จะเริ่มเข้าสู่พฤติกรรมทำแหลกก็คือใช้เงินสิ้นเปลือง เพราะฉะนั้นเนี่ยคนส่วนมากเนี่ยมักจะอยู่ใน comfort zone หรือว่าพื้นที่อยู่สบาย ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีรายได้เกินขอบเขตความสบาย เราก็จะหาทางทำลายมันออกไปครับ คุณจะต้องฝึกในการมองเห็นภาพของตนเองก็คือ self image ภาพของตัวเองก็คือคุณในลักษณะที่คุณมองตัวเอง คุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับตัวเอง มันก็คือกระจกนั่นแหละครับ และอีกอย่างคุณจะต้องฝึกเรื่องของการนับถือตัวเองก็คือ self esteem คือการนับถือตัวเอง การซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ซื่อสัตย์ทั้งกับความรู้สึกและความเชื่อ ซึ่งมันจะเป็นกุญแจไขไปสู่ความสำเร็จทุกอย่าง ข้อที่สี่ ให้สังเกตรูปแบบซ้ำซากของนิสัยเชิงลบ ลองสังเกตดูว่าตั้งแต่เด็กเนี่ยเราได้ยินคำไหนจากคุณพ่อคุณแม่ หรือเห็นการกระทำไหนๆจากคุณพ่อคุณแม่ เช่น อย่าไปจับปลั๊กไฟนะ มันอันตราย อย่าไปทำแบบนี้นะ มันไม่ดี เป็นต้น มีรูปแบบนิสัยอะไรไหม ที่ยับยั้งไม่ให้เราไปข้างหน้า อย่าไปแตะมัน อย่านะ ระวัง ก็ลอง list มาดูนะครับว่ามันคือนิสัยอะไร และนิสัยเชิงลบเนี่ยอาจจะมาจากสังคมที่ทำงานสถานการณ์ต่างๆ หรือแม้แต่ในรูปแบบของวัฒนธรรม เพราะฉะนั้นมันมีอะไรบ้าง list ออกมาให้หมดนะครับ ข้อที่ห้า ความกลัวทำลายทุกอย่าง แต่ข้อดีของความกลัวก็มีอยู่บ้าง ก็คือทำให้คุณเนี่ยได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง และแน่นอนถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกกลัวได้ เหตุนี้เองมันจึงสามารถขุดถอนกำจัดทิ้งได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยความกลัวความล้มเหลว แล้วก็ความกลัวการปฏิเสธ จะทำให้เราเนี่ยปฏิเสธทุกอย่างที่เป็นโอกาสที่เข้ามา ความกลัวเหล่านี้จะทำให้เราเนี่ยคอยเก็บตัวอยู่ใน comfort zone หรือว่าพื้นที่ความสบาย คนส่วนมากกลัวคำวิจารณ์ กลัวถูกปฏิเสธ เพราะฉะนั้นพวกเขาจะไม่ยอมโผล่พ้นจาก comfort zone เลย พวกเขาอยากจะอยู่สบายโดยไม่ต้องเสี่ยง ไม่ต้องกลัวความล้มเหลวต่างๆ ถ้าเกิดว่าเขาอยู่ใน comfort zone เขาจะรู้สึกสบาย แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือความยากลำบาก ถ้าเกิดว่าไม่ขยับก็คือเสี่ยงมากกว่า เพราะฉะนั้นขยับไปข้างหน้าดีกว่าครับ ข้อที่หก comfort zone เนี่ยจะพาคุณหลีกเลี่ยงจากทุกอย่างที่คุณอยากจะทำ comfort zone จะทำให้คุณรู้สึกตึงเครียดแล้วก็ไม่สะดวกสบาย ทำให้คุณเนี่ยอยากกลับไปสู่พื้นที่ความเคยชิน เพราะฉะนั้นสมองเรามีสิ่งที่เรียกว่า homeostasis ไม่ว่าจะเกิดอะไร เราจะกลับไปสู่ที่เดิมเสมอ กลไกนี้จะรักษาอุณหภูมิในร่างกายของคุณ เช่น ถ้าร่างกายคุณเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบแปด องศาฟาเรนไฮต์ ถ้าเกิดว่าคุณเปิดแอร์เกินนี้ มันจะไม่ชอบเลยครับ เพราะว่ามันจะชอบอยู่ในพื้นที่ที่เป็นอุณหภูมิเดิมๆ เช่นเดียวกันกับรายได้ ถ้าเกิดว่าคุณอยากมีรายได้หนึ่งล้าน แต่ว่าอุณหภูมิของคุณเนี่ยกำหนดที่ หนึ่งแสน มันก็จะมีแค่ หนึ่งแสน ครับ ข้อเจ็ด กฎแห่งนิสัยก็คือ คุณจะต้องทำผลลัพธ์ทุกอย่างจากนิสัย สิ่งที่คุณพูดคุย สิ่งที่คุณคิด และลงมือทำ มันมาจากนิสัย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าคุณทำบางอย่างเป็นโดยอัตโนมัติ มันมาจากนิสัย และมันจะเป็นการตอบสนองต่อสภาพแวดล้อม เหตุการณ์ต่างๆ นิสัยของคุณเนี่ยมักจะเป็นสิ่งที่ส่งเสริม และก็อาจจะเป็นอุปสรรคก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณสร้างนิสัยที่วิ่งวนอยู่กับที่ มันก็จะมีผลลัพธ์แบบวิ่งวนอยู่กับที่ ถ้าเกิดว่าคุณสร้างนิสัยที่เป็นการเติบโต เป็นความสำเร็จแล้วแล้วก็ คุณก็จะซึมซับในเรื่องของการที่ค้นหาให้ตัวเองเนี่ยพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา เรียนรู้ อ่านหนังสือ เข้าสัมมนาตลอดเป็นต้น คือคุณจะเป็นคนที่มีการเคลื่อนที่ตลอดเวลา มีแนวโน้มที่จะไปข้างหน้า ไม่ใช่วนอยู่ที่เดิม ข้อที่แปด กฎแห่งการฝึกฝน นิสัยทั้งหมดถูกเรียนรู้เข้ามาในจิตใจ เพราะฉะนั้นเราจึงสามารถลบมันออกได้ ถ้าเกิดว่าเป็นนิสัยเก่าๆเชิงลบ คุณเป็นอย่างคุณทุกวันนี้เนี่ยมันมาจากการที่คุณฝึกฝนต่างๆ เมื่อคุณฝึกฝนอะไรบางอย่างจนเคยชิน สิ่งนั้นจึงจะกลายเป็นนิสัย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากมีนิสัยที่ดีที่ถูกต้อง คุณจะต้องฝึกฝนบ่อยๆ ซ้ำๆ ย้ำๆ ให้ทุกอย่างมันกลายเป็นนิสัยของคุณครับ ข้อ เก้า คุณจะต้องเป็นเจ้านายของอารมณ์ กฎแห่งอารมณ์กล่าวไว้ว่า การตัดสินใจและปฏิบัติที่ต่อเนื่อง มาจากอารมณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม จิตใจของคุณเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีอารมณ์ครอบงำนะครับ เพราะฉะนั้นอารมณ์เนี่ยมันจะครอบงำทุกอย่างที่เป็นความคิด ความเชื่อแล้วก็การลงมือทำ ถ้าเกิดว่าคุณจะลงมือทำได้ดี คุณจะต้องมีอารมณ์ที่สมดุล ปิติยินดี มีความสุข และสิ่งสำคัญก็คือ คุณจะต้องมีอารมณ์ปรารถนา ไม่ใช่มีอารมณ์ความกลัว ข้อ สิบ ยิ่งคุณปรารถนาหรือว่ากลัวสิ่งใด ก็มีทางเป็นไปได้มาก ที่คุณจะดึงดูดมันเข้ามาในชีวิต ความคิดที่ไม่มีอารมณ์อยู่เบื้องหลัง มันจะไม่มีพลังอิทธิพลใดๆต่อคุณเลย อารมณ์หนึ่งที่ไม่มีความคิดนำทาง จะเป็นสาเหตุสู่ความคับข้องใจแล้วก็ไร้ความสุข แต่เมื่อคุณมีความคิดอันแจ่มแจ้ง ชัดเจน ที่มาพร้อมด้วยอารมณ์อันเข้มข้น ไม่ว่าจะเป็นความกลัวหรือปรารถนา คุณก็จะปลุกการทำงานของกฎแห่งจิตใจ แล้วก็เริ่มดึงดูด ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ตามเข้ามาหาคุณ ข้อ สิบเอ็ด หนทางอันทรงพลังที่สุดที่จะเปลี่ยนนิสัยทางความคิดของคุณก็คือ ฝึกควบคุมทัศนคติทางความคิด แล้วก็จิตใจให้อยู่ในเชิงบวกเท่านั้น เป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด วันต่อเนื่อง ในการรักษาความคิด คำพูด การกระทำในเชิงบวก ข้อ สิบสอง ฝึกสร้างภาพในจิตใจ การสร้างภาพในจิตใจทรงพลังมากที่สุด ในการเปลี่ยนภาพแห่งตนที่มีอยู่ ให้มนุษย์เรารู้สึกว่าเชื่อมากขึ้น มันจะทำให้ความปรารถนาของคุณเข้มข้นขึ้น และฝังความเชื่อต่างๆ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากจะฝังความเชื่ออะไร ให้คุณฝึกสร้างภาพในใจให้บ่อยมากขึ้น บ่อยมากขึ้น อาจจะใช้ภาพวิดีโอก็ได้ คนที่เขาประสบความสำเร็จ เขามีความชัดเจนเกี่ยวกับสิ่งที่เขาต้องการ แล้วก็เห็นมันอย่างชัดในความคิดของเขา คนที่ไม่ประสบความสำเร็จ เขาจะไม่แน่ใจในสิ่งที่ตัวเองต้องการ ภาพในสมองจึงไม่ชัด เวลาถามอะไรก็ตอบไม่ได้เกี่ยวกับเป้าหมาย องค์ประกอบที่สำคัญในการสร้างภาพในใจก็คือ ความเข้มข้นของอารมณ์ ความปรารถนาของคุณมีความเข้มข้นหรือเปล่า ปริมาณอารมณ์ที่คุณรวมใส่เข้าไป ในภาพที่คุณกำลังสร้างในหัวเนี่ย มันเข้มข้นไหม ความคิดที่คุณคิดเกี่ยวกับมันเนี่ย มันรุนแรงหรือเปล่า คุณรู้สึกตื่นเต้น รู้สึกกระตือรือร้นไหม ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกอย่างนั้น มันก็จะดึงดูดได้ไว ข้อ สิบสาม คุณจะต้องสร้างการประยุกต์ที่เอาไปใช้ได้ คุณจะต้องฝึกวิธีจินตนาการอย่างสร้างสรรค์ คุณจงสร้างความสำเร็จเล็กๆน้อยๆขึ้นมา แล้วให้มันเป็นโมเดลต้นแบบ จิตใต้สำนึกของเราแยกไม่ออกระหว่างความจริงกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณสามารถจินตนาการความสำเร็จที่คุณเคยทำได้ แล้วเอาความรู้สึกนั้นมาใช้ณปัจจุบัน คุณก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้ หากคุณเคยมีประสบการณ์บวกเพียงหนึ่งครั้งกับเรื่องอะไรก็ตาม แล้วคุณเนี่ยใช้จินตนาการสร้างสรรค์คิดถึงมันอีกครั้ง ซ้ำแล้วซ้ำเล่า คุณก็จะทำการปลูกฝังมัน ให้ตัวมันเองเนี่ยทำอัตโนมัติ ซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่หากคุณไม่เคยมีประสบการณ์ คุณก็สามารถจินตนาการแล้วก็ฝึกสร้างมันได้นะครับ ข้อ สิบสี่ ฝึกพูดย้ำกับตัวเองก็คือการใช้ affirmation ในด้านบวก เช่น ฝึกพูดคำที่เป็นบวก ฝึกพูดประโยคบอกเล่า ฝึกพูดในเรื่องที่เกี่ยวกับตัวเอง เช่น ฉันมี ฉันเป็น การพูดย้ำกับตัวเอง เช่น ฉันชอบตัวเอง มันมีความเป็นบวกในรูปแบบปัจจุบัน ถ้าเกิดคุณว่าฉันอยากจะชอบตัวเอง อันนี้คืออดีตนะครับ ฉันหาเงินได้หนึ่งร้อยล้านบาท กับฉันจะหาเงินได้หนึ่งร้อยล้านบาท ให้คุณบอกเลยว่าฉันหาเงินได้จุดๆๆบาทต่อปี ฉันมีน้ำหนักจุดๆๆกิโลต่อเดือนต่อปี อันนี้เป็นต้น จิตใต้สำนึกของคุณเนี่ยต้องการทำงานกับตัวเลขแล้วก็ตัวอักษรเป๊ะๆ เพราะฉะนั้นให้คุณใส่คำง่ายๆเข้าไป ฉันมี ฉันเป็นนะครับ ข้อ สิบห้า การตะโกนเสียงดัง เทคนิคต่อมาก็คือการเปล่งเสียงด้วยการตะโกนดังๆ อาจจะใช้ท่าทางร่วมด้วยก็ได้ เช่น คุณยืนตรงหน้ากระจกแล้วพูดว่า ฉันทำได้ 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 และแน่นอนครับ มันจะทำให้คุณทรงพลังมากๆ มีความมั่นใจ มีความแข็งแกร่งด้วย ข้อ สิบหก แสดงให้สมบทบาท หรือว่าสวมกันเป็นนั่นเอง คุณอยากจะเป็นอะไร คุณอยากจะเป็นคนรวย คนพูดเก่ง อะไรก็แล้วแต่ ให้คุณทำตัวเองเหมือนกับว่าเป็นสิ่งนั้นแล้ว จะเรียกว่าแกล้งทำจนเป็นสิ่งนั้นก็ว่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย จิตใต้สำนึกเนี่ยไม่รู้ว่าอะไรคือความจริง หรือว่าหลอก กฎแห่งการสนองกลับก็คือ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยรู้สึกว่าคุณเป็นอย่างนั้นจริง พฤติกรรมต่างๆ ก็จะสร้างสิ่งนั้นขึ้นมา และทุกอย่างก็จะเป็นไวเบรชั่นไปดึงดูดสิ่งนั้นขึ้นมาเช่นเดียวกัน ทุกอย่างเนี่ยจะสนองกลับซึ่งกันและกัน ถ้าคุณสวมการเป็น ทุกอย่างก็จะได้ตามนั้นเลย ตามที่คุณสวมบทบาท ถ้าคุณสามารถแกล้งทำว่าคุณมีคุณสมบัติแต่ละอย่างนี้แล้ว คุณจะประหลาดใจอย่างยิ่งว่าเมื่อคุณฝึกบ่อยๆ คุณจะรู้สึกว่าคุณมีคุณสมบัตินี้อยู่แล้วในตัว ไม่จำเป็นต้องไปฝืนหรือต่อต้านอะไร คุณจะยอมรับในตัวเองมากขึ้น ข้อ สิบเจ็ด จงเลือกป้อนอาหารสมองให้กับจิตใจของคุณ ถ้าคุณอยากเก่งการขาย คุณต้องป้อนอาหารสมองด้วยการขาย ถ้าคุณอยากเก่งการพูด คุณก็ต้องป้อนอาหารสมองด้วยการพูด ข้อ สิบแปด จงคบหากับคนที่เป็นบวกเท่านั้น จงอยู่ใกล้คนที่ถูกต้องเหมาะสม คบหากับผู้ชนะ บินไปกับอินทรีแทนที่คุณจะคุยกับไก่ เนื่องจากอิทธิพลในเชิงชี้แนะ จากบุคคลที่เป็นไก่หรืออินทรีมันแตกต่างกัน มันดีและก็ร้ายต่างกัน คุณจะต้องระมัดระวังในการคบเพื่อน และคุณจะต้องเลือกว่าคุณสมควรที่จะใช้เวลากับใครกันแน่ ข้อ สิบเก้า จงทำการฝึกสอนผู้อื่น การที่คุณจะฝังไอเดียเกี่ยวกับความสำเร็จลงไป ก็คือคุณจะต้องสอนสิ่งที่คุณเรียนรู้ให้แก่ผู้อื่น คุณจะกลายเป็นคนอย่างที่คุณสอน เพราะฉะนั้นเมื่อคุณสอนสิ่งที่คุณเป็น คุณจะได้รับการปลูกฝังอย่างมากในระดับจิตใจ ในระดับเซลล์ประสาท ในระดับร่างกาย คุณจะเข้าใจมันมากขึ้น คุณเนี่ยจะสามารถรู้บางสิ่งบางอย่าง ด้วยความตระหนักรู้มากขึ้น เพราะฉะนั้นให้คุณเลือกที่จะสอนคนอื่น แบ่งปันคนอื่นต่อไป ยี่สิบ แยกแยะสิ่งที่เข้ามาหาคุณทั้งรูป รส กลิ่น แล้วก็เสียงสัมผัส จิตสำนึกของคุณเนี่ยจะคอยเฝ้าสังเกตสิ่งต่างๆ แล้วก็จดจำมันเอาไว้ และสุดท้ายคุณจะมีความเชื่ออย่างนั้น คุณจะมีความรู้สึกอย่างนั้น สิ่งที่คุณเป็นผลในการแสดงพฤติกรรม ก็คือการรับข้อมูลเข้ามา จงระวังในการรับรูป รส กลิ่น แล้วก็เสียงสัมผัส อย่าไปเสพอะไรที่เป็นลบ อย่าไปยุ่งกับคนเป็นลบ เป็นต้น ยี่สิบเอ็ด จิตใต้สำนึกเนี่ยทำหน้าที่บันทึกพฤติกรรมต่างๆ บันทึกประสบการณ์ต่างๆ เก็บบันทึกทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลทั้งดีแล้วก็ไม่ดี งานของจิตใต้สำนึกก็คือทำให้คุณแน่ใจว่าคุณได้รับการตอบสนองในสิ่งที่คุณปลูกฝังไว้อย่างไม่มีผิดเพี้ยน จิตใต้สำนึกของคุณเนี่ยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งที่คุณพูดแล้วก็ทำตรงกับรูปแบบในแนวความคิดเกี่ยวกับมัน ซึ่งเป็นโปรแกรมหลัก หรือจะเรียกว่าแฟ้มก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าในสมองของคุณประสบการณ์คุณเนี่ยมีแฟ้มอารมณ์เชิงลบมาก จิตใต้สำนึกเนี่ยก็จะหาทุกอย่างที่เป็นอารมณ์เชิงลบเข้ามา คนลบๆ สถานการณ์ลบๆ เป็นต้น นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเจอสิ่งที่ไม่ดีมันมาจากข้อมูลที่คุณเนี่ยได้ปลูกฝังไว้ในอดีตครับ ยี่สิบสอง จิตใต้สำนึกเนี่ยเป็นฐานที่ตั้งของกฎแห่งการดึงดูด มันเป็นสถานีส่งคลื่นสมองแล้วก็พลังงานความคิดออกไป เมื่อคุณเริ่มที่จะเชื่อว่าบางสิ่งเนี่ยมันเป็นจริง มันเป็นไปได้สำหรับคุณแล้ว จิตใต้สำนึกของคุณจะเริ่มส่งพลังงานความคิดของคุณไปในอากาศ และคุณก็จะเริ่มดึงดูดผู้คน สภาพแวดล้อมต่างๆ ที่สอดคล้องกับความคิดของคุณ เช่น คุณอยากได้รถสปอร์ต เวลาที่คุณไปตามท้องถนนเนี่ยก็จะเห็นรถสปอร์ต เป็นต้น ยี่สิบสาม เมื่อคุณมุ่งความสนใจไปที่ใด เมื่อคุณหมกมุ่นความคิดอยู่ตลอดเวลาเกี่ยวกับเรื่องใด ทุกอย่างมันจะเติบโตมากขึ้น ยิ่งคุณคิดถึงความสำเร็จมาก ทุกอย่างก็จะเติบโต และแน่นอนมันจะกลายเป็นความจริงมากเท่านั้น ยี่สิบสี่ กฎแห่งการแทนที่มันกล่าวว่า จิตสำนึกของคุณสามารถยึดไว้ได้เพียงความคิดหนึ่งเดียว ณ เวลาหนึ่งเวลาใด และคุณสามารถทดแทนความคิดหนึ่ง ด้วยความคิดอีกอย่างหนึ่งได้ หลักการก็คือ เอาสิ่งที่ไม่จำเป็นทั้งหลายออกไปก่อน นี่จะช่วยให้คุณจงใจแทนที่ความคิดที่เป็นลบ ด้วยความคิดที่เป็นบวก ในการที่คุณจะทำเช่นนี้ คุณจะต้องเข้าควบคุมชีวิตด้านอารมณ์ กฎนี้เป็นกุญแจแห่งความสุข สู่ทัศนคติในเชิงบวกทางจิต สู่การนำตนสู่เสรีภาพ มันจะเปลี่ยนในเรื่องของความสัมพันธ์ การสนทนา การกระทำต่างๆ จิตสำนึกของคุณมันไม่เคยว่างเปล่า มันจะถูกบางสิ่งบางอย่างครอบครองอยู่เสมอ ด้วยการใช้กฎแห่งการแทนที่ คุณจะสามารถแทนที่ความคิดที่เป็นลบ ซึ่งเป็นความกลัว ซึ่งอาจจะกำลังทำให้คุณว้าวุ่นอยู่ได้ คุณจงใจทดแทนความคิดที่เป็นบวก ด้วยการคิดย้ำ คิดซ้ำบ่อยๆ เพื่อมุ่งความสนใจไปที่เชิงบวกจริงๆที่คุณต้องการ ข้อที่ ยี่สิบห้า คุณจะเร่งกิจกรรมของจิตใต้สำนึก เช่น การสร้างภาพในใจ การพูดย้ำกับตัวเองหรือ affirmation การตะโกนเสียงดัง การสวมการเป็น การคบหากับคนที่ถูกต้อง การป้อนอาหารสมองที่ถูกต้อง การฟังเทปความรู้ แล้วก็การเรียนรู้เพิ่ม คุณจะทำสิ่งนี้ย้ำๆซ้ำๆ และคุณจะต้องมีความรู้สึกว่าคุณทำสิ่งนี้ได้จริงๆ แล้วก็เต็มใจฝึกมันด้วย เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณฝึกสิ่งนี้ซ้ำๆทุกวัน ทุกๆวันเนี่ยคุณกำลังรู้สึกว่าคุณกำลังดีขึ้นเรื่อยๆในทุกหนทาง ยิ่งคุณบอกกับตัวเองบ่อยๆ ยิ่งคุณรู้สึกบ่อยๆ คุณกำลังสร้างสิ่งนี้ครับ สร้างสภาวะที่ต้องการให้เกิดกับตัวเอง เขาเรียกว่า automatic นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณอยากจะรู้สึกสำเร็จตลอดเวลา แล้วก็มีพฤติกรรมที่สำเร็จ คุณจะต้องสร้างสภาวะนี้ขึ้นมากับตัวเอง ด้วยการฝึกทุกอย่างซ้ำๆย้ำๆ ข้อที่ ยี่สิบหก เห็นตอนจบของหนังของคุณ คุณจะต้องเห็นจุดสุดท้ายว่า ถ้าเกิดว่าคุณประสบความสำเร็จ มันจะมีภาพอย่างไร ให้ลง detail มากนะครับว่าคุณอยู่กับใคร สำเร็จแบบไหน และอะไรนะครับ ให้ลง detail ด้วย ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด จงกระตุ้นทุกอย่างให้ทำงานให้กับคุณ เริ่มจากการฝึกเปล่งเสียงดัง คือคุณจะอยู่ในที่เงียบๆนะครับ แล้วก็หรืออาจจะเป็นที่โล่งก็ได้ พูดย้ำกับตัวเองบ่อยๆ เปล่งเสียงดัง ใช้ภาษากายช่วย จากนั้นเมื่อมีพลังงานแล้วก็สร้างภาพในจิตใจที่คุณต้องการ จากนั้นคุณก็สร้างอารมณ์ความรู้สึก ค้างสภาวะนั้นไว้ พูดย้ำต่อไปว่าฉันสำเร็จ ฉันทำได้ พูดต่อไป จินตนาการต่อไป ตัวนี้แหละครับ จะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาในการปลดปล่อยพลังงานที่แท้จริงของคุณ ทำให้จิตใต้สำนึกเนี่ยได้หาพฤติกรรม ได้หาผู้คนเข้ามาสนองกับสิ่งที่คุณส่งออกไป ข้อที่ ยี่สิบแปด ฝึกพูดย้ำพูดซ้ำแบบทันใจบ่อยๆ เช่น เวลาไปประชุมเนี่ย เราก็บอกว่าฉันทำได้ อันนี้เป็นต้น หรือเวลาที่คุณจะออกกล้อง ฉันพูดเก่ง ขอเป็น self talk เล็กๆนะครับ ที่คุณพูดมันบ่อยๆ แล้วทำให้คุณเนี่ยจำมันได้ ไม่ต้องเป็นคำยาวนะครับ เป็นคำสั้นๆ หรือบางครั้งเนี่ยอาจจะช่วยในการเขียนลงไปในกระดาษ ก่อนที่คุณจะเริ่มอะไรบางอย่าง หรือว่าเขียนมันก่อนนอนก็ได้นะครับ ข้อ ยี่สิบเก้า ฝึกฟังเทปคำพูดตอกย้ำประกอบกับเสียงดนตรี บางครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณฟังโปรแกรมจิตก่อนนอน มันก็จะเป็นรูปแบบการฝังสภาวะที่คุณต้องการ โดยการใช้คำพูดสั้นๆ ซึ่งอาจจะฟังบ่อยๆทุกคืนก็ได้นะครับ โปรแกรมจิตคำพูดตอกย้ำ จะทำให้คุณมีความแข็งแรงทางความคิดและจิตใจ และสดชื่นด้วยตัวของมันเอง และแน่นอนด้วยข้อความที่เป็นบวกเนี่ย เสียงนั้นจะทำให้คุณกลับเข้าไปสู่การตื่นตัวเต็มที่ ให้คุณปิดตาขณะที่คุณกำลังรู้สึกผ่อนคลาย ทำให้คุณมีความสุขสดชื่น คำพูดตอกย้ำเนี่ยทำให้คุณเนี่ยไร้ความพยายาม ทำให้คุณสามารถอนุญาตให้ทุกอย่างมันเข้าไปได้ มันเรียกว่าการทำสมาธิแบบตื่นตัวนั่นเอง ข้อ สามสิบ จงรู้ว่าเป้าหมายของคุณคืออะไร เป้าหมายจะทำให้กฎต่างๆของคุณเนี่ยทำงานได้ผลสำหรับคุณ เหตุผลที่คนส่วนมากเนี่ยไม่กล้าตั้งเป้าหมายก็คือ พวกเขากลัวความล้มเหลว พวกเขากลัวคำวิจารณ์ พวกเขารู้สึกว่าพวกเขาทำไม่ได้ ความสำเร็จเป็นเกมของตัวเลข คุณจะต้องสร้างความสัมพันธ์กับตัวเลข เช่น ช่วยคนมากขึ้น หรือทำทุกอย่างเป็นจำนวนมากขึ้น เช่น ใช้เวลามากขึ้น หรือว่าลงทุนกับตัวเองมากขึ้น ช่วยคนมากขึ้นเท่าไหร่ รายได้คุณจะมากขึ้นเท่านั้น หลักของการตั้งเป้าหมายก็คือ ระบุว่าคุณต้องการอะไรกันแน่ในชีวิต แล้วระบุระยะเวลาเข้าไป วางแผนงานจากนั้นก็แค่ลงมือทำซะ คุณอาจจะระบุอุปสรรคทั้งหมดที่ขวางอยู่ก็ได้ และอาจจะระบุว่าคุณจะต้องไปเจอใคร เป็น partner กับใคร ใครจะช่วยคุณได้ และคุณจะฝึกคิดย้อนกลับจากอนาคต เช่น ถ้าเกิดว่าคุณนำเป้าหมายนี้สำเร็จเนี่ย มันจะเป็นอย่างไร แล้วคิดย้อนกลับจากจุดจบไล่มาถึงจุดเริ่มต้น มันต้องมีอะไรบ้าง และสิ่งสำคัญที่สุดของการลงมือทำก็คือ ให้คุณใช้กฎแห่งการตอบแทนซึ่งกันและกัน คุณยิ่งช่วยคนมากเท่าไหร่ รายได้คุณจะเพิ่มขึ้นมากเท่านั้น ยิ่งคุณทำงานกับคนมาก คุณก็จะร่ำรวยมากขึ้น สรุปตอนสุดท้ายที่สำคัญนะครับ ลงมือทำแล้วก็อย่าล้มเลิก และนี่ก็เป็นสรุป สามสิบ ข้อสำคัญนะครับ ศาสตร์แห่งความสำเร็จสูงสุดของ ไบรอัน เทรซี่ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับฟังนะครับ Motivation Podcast สวัสดีครับ